ฮอตชิบหายเลย
สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ วันนี้วันที่ วันที่อย่างเฮ้ยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับ วันนี้เคลียร์ออเดอร์นะครับ ล็อตสุดท้ายท้ายสุดนะครับ เอ็นเทคก็เหลือประกอบนะครับ switching เพิ่งซ่อมเสร็จนะครับ ช่างอามก็กำลังรีบเร่งนะครับ
มือมือแรงมือแรงมือแรงนี่หัวหมุน
เคลียร์ให้ทุกยอดนะครับ ช่วงนี้ช่วงเร่งเร่งรีบนะครับ เดี๋ยวเร่งให้นะครับ ทุกคนเลยนะครับ ก็ตามนี้แหละครับ ของก็เริ่มร่อยหรอแล้วอะไรก็แพงหายากด้วยนะครับ อันนี้ก็ออเดอร์ Lazada นะครับ ประมาณนี้ครับส่งท้ายปีนะครับ ท่านใดจะส่งมาทำก็คงจะไม่ทันแล้วนะครับ แท่น เอ็น เทค นะครับ เอาไว้ปีหน้าแล้วกันนะครับ
ไม่สร้างเตรียมซื้อเราไปกินนะ หาเวลาซื้อกับแกมนะ
<laughs> สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ พบกันศักราชหน้านะครับ ผมปิดร้านวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ปิดร้าน เปิดร้านวันที่สี่นะครับ เปิดร้านวันที่สี่นะครับ ปิดปีใหม่นะครับ วันที่สี่ก็ค่อยว่ากันนะครับ โอเค ท่านใดจะติดต่อ
ใน ใน
สอบถามอะไรก็เอาไว้หลังปีใหม่แล้วกันนะครับ
ในรัชดาสั่งได้เด้อเด้อส่งวันที่สี่เด้อส่งวันที่ห้า
โอเค ออเดอร์ Lazada ก็ยังสั่งได้เหมือนเดิมนะครับ บางรุ่นนะครับ ที่บางรุ่นที่เปิดสต็อกไว้นะครับ แต่ถ้าส่งก็ส่งเป็นตัดยอดเป็นปีหน้าแล้วกันนะครับ โอเค ตามนี้ครับ จัดไปครับ จัดไป